เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิตแบดบัตนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank กับการรีวิวสกินใหม่ Angelic Armor Riktor นั่นเองนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่อาร์โอ
ซึ่งผมคิดว่า Riktor เนี่ยน่าจะเป็นสกินระดับเลเวลหกสิบ
วี
ของ Valor Pass ซีซั่นใหม่นะ เพราะว่ามันยังได้บัตรเช่ามาอยู่นะสำหรับผู้ซื้อล่วงหน้านะครับผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมก็จะเล่นเป็นเปิดตาดีกว่าเกมนี้นะครับ แล้วก็น้ำแข็งไม่เอาดีกว่า เอาเป็นสะท้อนดีกว่า
ข้า
แบบนี้เลยนะครับผม
เพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
พลังแฝงเป็นรากไม้นะครับ บอกเลยว่าเผากันขี้แตกขี้แตนนะครับผม ซึ่งเอาจริงริกเตอร์ก็ ถามว่าเก่งมากไหม patch นี้ก็ไม่ได้เก่งมากอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่ ต่อไป คือเอาจริงริกเตอร์มันก็เป็นตัวละครที่แบบ
จงแกร่ง
คือรับ skill ได้เยอะมากนะครับ แต่
ลงสู่ลำธาร
ด้วย patch ปัจจุบันแล้วเนี่ย ผมว่า แต่ละตัวแม่งแรงเกินครับผม คือเล่นค่อนข้างยากอ่ะ บอกเลยว่าก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับริกเตอร์แล้วเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยหญ้ามันก็ไกลจากเลนนะ เมื่อก่อนนี่หญ้าอยู่ใกล้เลนใช่ไหมแป๊บเดียวก็งัดได้นะครับ เดี๋ยวนี้งัดโคตรยากเลยครับผม
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
จะเข้าพุ่มนี่คือฝั่งตรงข้ามเห็นหมด เอาเดเอฟเฟกอะไรก็เท่อยู่นะ แต่ผมรู้สึกว่าเสียงเอฟเฟกต์ skill มัน เอ้ยท่าสองสวย มันไม่ค่อยดุดัน เอาว่ะฝั่งเรามีแวนครับ ตัวโกงครับผม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไปก่อนครับ ไปเรื่อยๆครับสลับริกเตอร์ แรกๆยังไม่ทำทำอะไรมากไม่ค่อยได้
เราถูกโจมตี
มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้ว มาแล้วยังไง เออเฮ้ยเฮ้ยอยากจะได้เว้ยเฮ้ยปัดดาบไปหนึ่งทีครับผม <laughs> จะออกยังไงก่อน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ปัดดาบไปแล้วครับผม เอาเดหลบหมด ยังไง ยังรอดครับผม เอาเด <laughs> เอฟเฟกต์ท่าสองสวยดีนะ เฮ้ย มันเอาจริงว่ะตัวนี้ โอเค กลับบ้านได้ครับ ulti มาแล้ว คือริกเตอร์เนี่ยมันจะเล่นสนุกก็ต่อเมื่อเลเวลสี่ไปแล้วนะครับ
ตัวที่ข้าเคยเจอน่ากลัวกว่านี้เยอะ
เดี๋ยวเราค่อยบู๊มากมากขึ้น
Slayer has been defeated. skill ultimate
ลงสู่
คือเอาจริงเกมนี้เพื่อนผมแอบโคตรยากเลยนะ คือจะงัดเฟนเนกอย่างเงี้ย แม่ง passive ก็เห็นผมอยู่ในหญ้านะครับ อยากจะงัดมากๆครับผม ulti โคตรเท่ เอาเดปัดดาบครับผม ผมรับรับป้อมรับหมด
ultimate
ไปเด
ยังไม่
ยังไง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาเด
super creep
เออ โอเคครับผม สวยอยู่ สวยอยู่แวนฟรีทำยังไงก็ได้ให้แวนฟรีเกมนี้ครับ เราตายไม่เป็นไร แวนต้องฟรีครับผม เอาเดเอาเด
skill ultimate ยังไม่พร้อม
<laughs> ไม่ตายเฮ้ย
ไม่พร้อม
ใช่อาหาร
คือ ผมต้องมาดักพุ่มพวกเพต้ามากกว่านะไปดักเฟนิกซ์นี่ไม่ค่อยรอดนะครับเฮ้ยเฮ้ย งัดไปหนึ่งทีเลือดหายไปครึ่งครับผม เอาเดครับผมมาเด <laughs> ผมบอกเลย ถ้างัดโดนนี่เอ้ย หลบได้ครับผมเอาเดมาแล้วมาแล้ว ผมเริ่มมาผมเริ่มมา เอฟเฟกต์อะไรก็สวยดีนะแต่คือพูดตรงๆเลยครับ skin อื่นเสียงเอฟเฟกต์ เล่นแล้วมันเล่นแล้วแบบ ดุดันกว่าเยอะเพื่อนๆไอ้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
skin นี้มันเอฟเฟกต์สวยแต่แบบเสียงเอฟเฟกต์มัน มันง่อยไปหน่อยครับสำหรับผมนะรู้สึกว่ามันไม่โป้งป้างนะครับผม เอ้ยเหยียบสวยครับ เอามา วิ่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้นี่
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัว
เล่นตรงแม่น้ำเยอะๆนะครับ เอาเด ผมยังอยู่ผมยังอยู่ <laughs> ลิกเตอร์มันก็ดีตรงนี้นะ คือเฟนิกซ์มันก็เสียเวลาตีเรานะครับ กดท่าสองก็ save damage ไป โอเค
ก่อนช่างน่าขันสติ
โจมตี
โดนแล้วว่ะเฮ้ย ยังไงดีเพื่อนเอาไหมล่ะ
ระวังพุ่มไม้
มีคนตามไปเนี่ย ยังไงไม่มีคนตามกูเลยวะเนี่ย โอ้โห เกินเพื่อน อ่ะอย่างน้อยมันก็ จ่าย skill ไปเยอะหน่อยเอาเด้แวนซอยฟรี ได้อยู่ฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพื่อนเรายังไงครับ
ยังไม่พร้อม
ผมรอ warp ตรงนี้ด้วยกันเผื่อแบบว่าฝั่งตรงข้ามมันหิวบูมันหิวว่ะตัวเนี้ยมันหิวมันหิวครับ เอาดิอัดไปหนึ่งทีโอ้โห ยังไงเซฟิต โอ้โหไม่ได้จริงเหรอเพื่อน คือมันเป็นตัวละครที่แบบใช้ ulti ตลอดเวลาเลยอะลิกเตอร์นะครับคือถ้าลิกเตอร์ไม่มี ulti เนี่ย เฮ้ยอีแวร์มันเอาจริงว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กดเปิดตาวิ่งได้นะเพื่อนไป หนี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 
หาใช่อาหาร
อย่าอยู่ใกล้อิลูเมียครับเดี๋ยวมันตายครับผม คือถ้าไม่มี ulti นี่ลิกเตอร์ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างง่อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็นเกราะสะท้อนนะครับ เอามากันฟินิกหน่อย โอเมนนี่มัน เอาไหนเพื่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้า
เดี๋ยวผมรอรอดักครับ
มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้
มันหิวมันหิวไอ้ตัวนี้มันหิว เฮ้ยย่าด้านข้างลูอี้เอาดิ อันตีสวยจัดๆครับผมแตกหนึ่ง <laughs> ยังไม่อันตีนะยังไม่อันตีนะ
Enemy. Ultimate.
มาอยู่ฮะมาอยู่เอาดิ เอาดิค้ำฟินิกก่อน
Down. An ally has been defeated.
โอ้โหผมกดท่าสองเร็วไป
An enemy has been defeated.
ลงสู่ลำธาร
เดี๋ยวผมลองงัดครับ มีใครมาหรือเปล่า ไม่มี
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
แอบในหญ้าไม่ได้เลย <laughs> ที่ผมกดท่าสองเร็วตลอดเลยนะ รอครับรอ คือเกมนี้พูดตรงๆเลยครับกว่าผมจะงัดได้ตัวหนึ่งนี่ ต้องไม่มีเฟนิกซ์อยู่ใกล้ๆอ่ะเพราะไม่งั้นเฟนิกซ์มันก็เห็นผลหมดนะครับผม รอเลยมีมาไหมเฮ้ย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 
มาจบเรื่องนี้
งัดหนึ่งทีบอกเลยว่าเผายับยับครับผมเพต้านี่ยังชอบแตกแน่ๆครับ <laughs> เออมันต้องอย่างนี้ดิเพื่อนเดินมาอย่างนี้ผมจะได้งัดนะครับ ผมรู้สึกว่าท่านี้นี่เอฟเฟกต์ warp มันก็ มีแค่ท่ายืน act นะครับผม
ตอนนี้ล่ะ
เดี๋ยวชิ้นต่อมาผมจะ ขึ้นเป็นอะไรดี
An enemy has been defeated.
ของอึดเฮ้ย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 เพื่อนระบวกว่ะ
An ally has been defeated.
เอาเอาไอ้นี่เลือดอย่างน้อยครับผม
ดูเจ้าอยู่
เออเอาดิ มาแล้วมาแล้ว ห้าคิว วิ่งไปเรื่อยๆครับคือลิกเตอร์มันก็ประมาณนี้นะ
โจมตี Dark Slayer
ถามว่าแบบตัวมันเวอร์มากไหมก็ ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่ได้เวอร์เลยนะสำหรับลิกเตอร์นะครับผม มันดีตรงที่ว่ารับ skill อะไรได้เยอะนะครับ โอ้โหโดนว่ะ
เคยเจอน่ากลัวกว่านี้เยอะ
โอเคเพต้ามา
ราบรื่น
ต้องรอกันครับ ทีมงานเรา เล่นป้อมล่างได้ครับผม
Your team has destroyed a tower.
กลับไปกันบ้านก่อน
เติมเลือดดีกว่าฮะคือ พูดไงเดียทีมเรามันเอาจริงทีมเราเกมนี้มันก็
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืด
ไม่ได้ดุดันมากด้วยนะ โอเมนนี่ตายไปเจ็ดแล้วนะฮะ
กลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อนช่างน่าขันซะจริง
ถอย
โอเคมาเพื่อน
ช่วยดู
ข้า
ต้องถอยแล้วล่ะเลือดน้อยขนาดนี้
อยู่เพื่อสิ่งนี้
ยังไงเพื่อนเราอยู่ใกล้ งัดได้งัดได้งัดไปหนึ่งทีงัดไปสองที แต่ตอนนี้เหมือน
ถอย
เหมือนจะไม่ใช่ <laughs> เหมือนจะไม่ใช่ครับผม
ถอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพต้าพลิกอยู่เอามันดิ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โห ยังไงอ่ะโอ้ไม่โดนด้วย ยังไงเพื่อนโอ้ยกระทืบสวยครับผมอ้าว อ้าวอ้าวอันนี้มั่วอยู่เนี่ย อ้าว
An enemy has been defeated.
<laughs> ขึ้นบ้านได้ป่ะเนี่ยขึ้นบ้านได้นะเอาตรงๆครับมีแวน อ้าวอ้าว เฮ้ยบทมันจะชนะก็ชนะแบบงงๆ อ้าวแล้วทาจิ ulti มั่วเนี่ย เอ้า เอ้า <laughs> ผมงงเลยผมเดินแอบพุ่มทั้งเกมแม่งเห็นตลอดครับผม อยู่ๆมึงแพ้ตายทีละตัว
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
ขึ้นบ้านเนี่ยจบบ้านแล้วนะผมว่าจบบ้านแล้วนะครับ เออเอาดิ บทมันจะจบมันก็จบง่ายๆอย่างนี้นะครับผม <laughs> คือเอาจริงๆลิกเตอร์ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ ไม่ได้แบบว่าเก่งหวือหวานะครับแต่ก็เป็นตัวละครที่แบบว่ารับ skill เนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ skin อะไรก็ ผมรู้สึกว่า skin มันมันมันสวยนะแต่คือเอฟเฟกต์
หืมนี่มันอะไรกัน
ของเสียงเนี่ย ต้องไปปรับปรุงนะครับเพราะว่า skin อื่นๆเนี่ยเอฟเฟกต์อะไรมัน ดูแบบว่าดุดันกว่านะครับอ้าวผมได้ เอ็ม วี พี มา ทำ damage ไปสิบแปด ก็ทำไปเยอะอยู่นะเกมนี้มันก็แบบพยายามงัดเรื่อยๆนะครับอ่ะยังไงก็เจอกันนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ